ง
เออ
ไม่ถ่ายทีอะไรก็เลยเอาน้ำพริกมารับรองวันเดียว
เออ
อันนี้คือของเสียเหรอ
ขี้แตก
ของเสียอะไร
<laughs> กินไปช่วยระบาย
ไม่เห็นว่าพ่อละไมเขาจะเอาน้ำพริกไปลองขาตู้หรืออะไรนะ
เออเห็นว่าตู้เย็นขาเหลื่อมๆ
ว้า แย่งกัน
ขาไม่เท่ากัน
กันเอาไปลองไปลองเออโห
ดูเจ้าปลาส้มมันก็อยากเข้ากล้องเลยนี่
ไอ้ส้มเออนี่ปลาส้มปลาส้มนี่
เออ น้ำพริกผมอ่ะ นี่เอออย่าเลื้อย
นี่ ไม่กัดไม่กัด
เอ้ย
อย่าเลื้อย
ไม่กัด
มันไม่กัดแต่ว่ามันจะเลื้อยเลยสิ
ปลาส้ม
เลื้อย
นี่ส้มปลาส้มปลาส้มน่ารัก
ปีนเออมันชอบ
อ๋อชอบเลื้อยชอบเลื้อย
ส้ม
เออ
นอน นอนลง
ส้มน่ารักปลาส้มน่ารักอยู่
ไม่รู้ไปไหนมาบ้างแล้ววันนี้
เนาะ
แต่มันไม่ค่อยไปหรอกมันอ้วนนะมันอยู่บ้าน
แต่อ้วนขึ้นนะ
อ้วน
ทำหมันใช่ไหม
ฉีดยาคุม
แต่ก่อนมาผอมอยู่
อ๋อฉีดยาคุมฉีดยาคุม
ฉีดยาคุม
บุหรี่ผมหมดแล้วจริงๆ
นั่นนั่นนั่น ข้าวไม่กินแต่ไฟต้องจุดนะ
อืม
เหรอ
ต้องจุดไฟ
อืม
ก็ทำรั้วที่แจ๋วนะ
สวยไหม
ยังไม่เสร็จเลย
อันนี้เขา
สวยสวยสวย
ยังไม่
มาทำหรือเราซื้อเป็นสำเร็จ
ให้ช่างทำเราก็ไปหาภาพที่เราชอบมาให้ช่างทำให้
เหรอ เก่งว่ะ เอาช่างไปบ้านผมได้ไหม
พี่ชายช่างวาน่ะทีมช่างวาค่ะ
เหรอ เออฝีมือนะเก่งนะใช้ไม้ได้สวยใช่ไหมเนี่ยถ้าทาแล็กก็สวยเลยเนี่ย
บ้านชาวบ้านก็ต้องทำอย่างนี้แหละพี่
ยังไม่เสร็จครับ
อ๋อที่เขาทาแล้วหน้านี่ไง
เขายัง ครับ
อืม
เหลือด้านหลังยังไม่เสร็จเขาอยู่ปีใหม่
สวยสวย อืม
ยังไม่เสร็จยังทาสีไม่จบเลยยังไม่เสร็จปลาส้ม
โอ้ไอ้ผสม
ช่างเขาฝีมือ
ปลาส้มไว้ถีบกล้อง ไม้เปิ้ลไปซื้อโกบันเฮามาแต่ว่าอันนี้เป็นไม้บ้านเราเอง
อืม อ๋อก็คืออุปกรณ์เราซื้อเองจ่ายค่าแรงอืม
อืมใช่ค่ะใช่ จ่ายค่าช่าง
อืม
บูมก็ขยันขยันบูมขายของทุกวันเลย
โอ้ขยันมาก
บูมขยัน
หนูขายทุกวันไม่ไหวอะพี่ดำ
เหรอ เหรอ
บูมันก็มีแอดมินนะแต่ว่าหนูนี่คือหนูเหมาหมดเลยหนูขี้เหนียวทำเองทุกอย่าง
เหรอ ไม่มันไม่วุ่นวายดีแล้วไง
ใช่ทั้งแพ็คทั้งตอบแชท
ผมก็ทำ
อืม
ทั้งไลฟ์ค่ะได้เท่าไหนก็เอาเท่านั้นแหละ
ขายอย่างนั้นอ่ะ ไม่วุ่นวายด้วย
ไม่วุ่นวาย
ไม่ต้องโลภ
โลกได้หนาเท่านั้น
แต่ FC ที่ซื้อผ้าเขาก็ชอบที่จะคุยกับเรานะ
เหรอ ผมไม่ค่อยได้คุยใครโดนด่าประจำนะทักมาก็ไม่อ่านไม่ตอบแม่ง
<laughs> หนูก็เหมือนกัน
ไม่อ่านไม่ตอบ
แล้วเวลาไลฟ์ทีก็แบบ
ครับ
ไหว้ไหว้ไหว้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจะขายไม่ของ
อ่าเดี๋ยวนะ อ่า
บางคนที่เข้ามาทีหลังก็จะขายไม่ของไหว้อยู่นั่นแหละ
จ่าหน้าที่ว่าเป็นชื่ออะไรครับชื่ออะไรเอ่ย
ก็ขายขายนะ ถ้าคนไหนที่เขาเข้าใจว่าเราเป็นแบบนี้ก็โอ้ย
อืม
ไปด้วยกันได้
แต่ส่วนมากเขาก็รู้ FC เขารู้อยู่
ค่ะ
มีเป็นอะไรฮะเป็น
โอ้พี่
แล้ว
มีเกี่ยวกับการไหมหรืออะไรยังไง
ตั้มไลฟ์นี่
ฮะ
คนดูเยอะของหนูอีกนะ
ไม่ ถ้าอยู่คนเดียวว่าคนดูแค่60-70
เอาต้องมีเพื่อนเนาะ
อ๋อ
ต้องมีเพื่อน
ต้องมีเพื่อนนะดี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 
โอเคโอเคแน่แล้วแน่แล้วอืม
เออเนี่ย
ได้ครับอย่างนี้เดี๋ยวเมื่อครู่นี้ตอนนี้ถึงที่หน้าบ้านผมแล้วใช่ไหม
พวกนี้ ก็ไม่ค่อยได้อะไรนะเอาฝาก แม่น้องชมพู่ด้วย
เนาะ
นะครับเพจอะไรนะผ้าแม่น้อง
โอเคงั้นเดี๋ยวให้ลูกน้องไปรับแล้วก็
ร้านผ้าแม่น้องชมพู่
ร้านผ้าแม่น้องชมพู่อุดหนุนกัน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะโอนกันยังไง
ฝากช่องด้วยค่ะ
ฝากช่องด้วยฝากช่องด้วยนะ
ช่องแม่น้องชมพู่แฟมิลี่นะคะ FC พี่ตั้มนะมาติดตาม
เบอร์นี้เลยใช่ไหม
ครับ
หนูหน่อยนะ
โอเค
ทาง YouTube ครับ
มาติดตามหนูด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ 10 ทีก็มา
ได้ครับ 550นะได้ครับ
กวักเอาละ
มาช่วยติดตามหน่อยพ่อระบายเขาอยู่นี่แหละ
อืม
เดินคุมเชิงทั้งวัน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เห็นหน้าไม่ได้ต้องอยู่นี่นะต้องอยู่นี่นะ
ไม่ได้ไม่ได้นะ
แผนกทำกับข้าวซักเสื้อผ้าทำทุกอย่างแม่รับเหมาหาเงินค่ะ
โอ้โห โหดีมากเลยนะ
แม่เป็นคนหาเงิน
สุดยอดเลย
พ่อเป็นผู้ช่วย
นะ
โจ้
พลขับ
โจ้เองออกไป
อืมใช่
ซักผ้าดูแลทำกับข้าวด้วยนะ
หน้าร้านรับของให้เฮียหน่อย จัดมันเอาของมาส่งหน้าร้าน
ใครจะเอฟ
เอา
กกอกหนาวไหม
<laughs> พ่อใหม่
ไว้เคาน์เตอร์ให้เฮีย
ไม่หนาวนะพี่ตั้มเนาะ
ไม่หนาวไม่หนาวอากาศดีอากาศดี
เออ
เพราะว่าทีแรก โอ้ไปมุกดาหารไปแถวริมโขงก็หนาวอยู่
เอา FC พี่ชอบเฮียเปียก
อ๋อชอบเฮียเปียก เฮียเปียกน้ำพริกขี้แตก <laughs> ขายดี
กินตรงนี้ขี้ตรงนั้น
วาย
พ่อพูดเป็นไหมเขาพูดเป็น แหม
สวัสดีครับ
ได้นั่งยิ้มอยู่เนี่ยพูดเป็นอยู่
แผนกยิ้มยิ้มก็ยิ้ม5 บาทนะ
แผนกยิ้มเขานั่งกวักอยู่ที่นี่ว่าแขกไปใครมาก็นั่งอย่างเงี้ย นะเขาพูดเป็นอยู่นะ ประมาณนี้
แพ็คผ้าก่อนเหลือ5 ผืนยังไม่แพ็ค
งานเยอะพอเข้ามาแม่น้องเขางานเขาเยอะอยู่ อ๋อมาจากช่อง 10G ไอ้บล็อก 10G ออกไปก่อน นะบล็อก 10G ออกไปก่อน
เข้ามานี่ก่อน
เข้ามานี่ก่อนนะ เพราะว่างานเยอะตั้งแต่เมื่อวานแล้วแม่กับพ่อใหม่เขาก็ไปซื้อผ้าซื้ออะไรแล้วก็ส่งของเนี่ยดูข้างหลังเนี่ยส่งของเต็มไปหมด นะงานก็ เยอะอะนะเขาก็ปลีกตัวมานั่งคุยเรา น่าจะแวะทักนะแต่แวะทักอะไรอ่ะนะ แต่เขา ไปเฝ้าอยู่เถียงนาเขาไม่อยู่
FC เขาเยอะจะตาย
FC เขาเยอะนะเขาอยู่เถียงนา นะ บ้านสวยสวยเนี่ยผมอิจฉามากเลยช่างเนี่ยช่างเขาฝีมือมากเลย ผมหาช่างดีๆไปทำบ้านเลยช่างเขาเนียนทำสวย นะเสียดายว่าเป็นช่างอยู่ที่กกอกอ่ะนะ แล้วฝ้าข้างในบ้านสวยสวยอยู่สวยมากนะ ไปเถียงนาเลยแมวไปเถียงนาไม่ได้ ไปเถียงนาเดี๋ยว คนอื่นเขารู้ทางเข้าหมด <laughs> ก็ยิ่ง มีคนตามเขาอยู่ไม่ได้ไม่ได้ อย่าเข้าไป เพราะเถียงนาเขาจะเป็นเขาจะทำรหัสลับไว้ไงตอนเข้าไปนะ เขาจะมีแบบ เขาจะทำไปเขาวงกตอ่ะเพราะว่าศัตรูเข้ามานี่หลงทุกคนนะ จ้างช่างไปเลยไม่มียังไม่มีตังค์เดี๋ยวรอก่อนนะ รอตังค์ก่อนเพราะว่าจ้างทำทีเดียวถ้าไปทำ หยอดทำทีเรื่อยๆเรื่อยๆตังค์มีอยู่ก็เยอะอยู่พอสมควร <laughs> ช่องอื่นเขาบล็อก 10G เขาบล็อกกันหมดแล้วนะ เนโกะจัดการ 10G ดิ อยากไปนอนนากับพี่ อยากไปนอนนากับพี่ นะ รับผมรับทุบบ้านไปก่อนเลย14ไปไหนไปก่อนเลย เนี่ยจริงด้วย เพราะว่านะแต่เมื่อกี้แวะไปดูผ่านหน้าบ้านอยู่บ้านโล่งเลย แกคงจะขน <laughs> ไปอยู่เถียงหน้าหมดแล้วไปหาลุงพลป้าแตนไหมคะ
จ้าใช่ครับ
เดี๋ยว จากนี้ก็แวะไปหาพ่อแบมหน่อยแล้วก็เดี๋ยวไปหากิน ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเลือดรถนะ ส่วนน้าแต่โทรและน้าแต่เขาอยู่เถียงนานะครับเราผมไม่เข้าไปเพราะว่า น้าแต่เนี่ยแกจะวางกับดักเอาไว้ไงเพราะว่าโจทย์แกเยอะ นะระหว่างทางเข้าเขาวาง ไว้ 4-5 ลูกนะขับไปสุ่มสี่สุ่มห้าตาย ไปหาลุงเถอะครับไปหาลุงอะไรปล่อยมันอย่าไปยุ่งกับมัน เนี่ยอย่าไปยุ่งกับเขาเนี่ย เดี๋ยวเป็นประเด็นไม่เอาไม่เอา พี่ตั้มฝาก
เป็นลูกคนโตไม่มีลุง
ไม่มีลุงผมไม่มีลุงพ่อผมลูกคนโต นะ อ๋อฝากความคิดถึงถึงพ่อกับแม่น้องด้วยได้นะนี่ เมื่อกี้เขาสวัสดีทักทายไปสองนั่นแล้วนะ พอละไมเขาชอบคุยกับกำแพง
ใช่ <laughs> คุยไม่เก่งหรอก
คุย ไม่เก่ง เนี่ยเขาคุยไม่เก่งคุยไม่เก่งนะ
ฮัลโหลครับ
เขาถนัด
โอนเข้าไปแล้วนะ
กอดฟัดหอมอย่างเดียวไอ้เรื่องคุยไม่มี
ว่าเราลงใช่ไหมทางสุดใช่ไหม
นะ
โอเคโอนเรียบร้อยแล้ว
แม่เขางานเยอะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณ
ใช่ใช่แมว นาแต่เขาโจทย์เขาเยอะเลยเพราะว่า เมื่อก่อนนี้คือก็จะเขาก็ฝั่งหนึ่งนะพออีกวันเขาไปฝั่งหนึ่งอีกวันฝั่งหนึ่งนะพออีกวันเขาไปฝั่งหนึ่งอีกวันเขากลับฝั่งหนึ่งทีเนี้ยโจทย์แม่งนัวเนียไปหมดเลย ไอ้ที่
ไอสัตว์เดี๋ยวดูนะ
อะไร
ไอสัตว์แหมเป็นทหารมึงคิดว่ากูต้องกลัวมึงไหมอ่ะ เออไอสัตว์นายไม่ปลื้มนะกูบอกให้ถ้าเจอระดับสูงเนี่ยไอสัตว์กูร้องเรียนไป
ปล่อยมันอย่าไปยุ่งกับมันเดี๋ยวมันมาพัวพันนี่ <laughs> เดี๋ยวมันหาว่าเราไปนั่นอีกไอ้เนี่ย
ไม่ปลื้มนะ
เดี๋ยวมันมาวุ่นวายแม่ไม่ต้องไปโต้ตอบมันเลยนะให้มันมีประเด็น
เสียทั้งกระทรวงมหาดไทยเลยนะ
อย่ามันเข้าช่องผมเดี๋ยวมันไอ้นี่เดี๋ยวมันหาว่าเราไปดึงมันมาคุย
ไม่ผมเปิดดูเฉยๆมันขึ้นหน้าฟีดไงเลยเอ๊ะอะไรวะ
เหรอ อ๋อ คุณอับเซฟนะแต่อยู่นะก็เราก็ว่ากันไปแต่เราอะไรที่มัน นั่นเราก็ไม่ได้มีอะไรกับใครทั้งนั้นนะ เขาจะ save นะก็